อัปเดตความเคลื่อนไหวนะคะ เวลาประมาณตีหนึ่งไทยได้ค่ะ น้องลิซ่าค่ะ เธอเดินทางถึงกรุงปารีสนะคะ ที่ประเทศฝรั่งเศสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเธอค่ะมีการเลือกออกทางช่องทางปกตินะคะทำให้เธอค่ะได้มีโอกาสเจอ Blink ที่ไปรอต้อนรับเธอด้วยนะคะ แถมมีการเตรียมช่อดอกไม้นะ เยอะแยะมากมายค่ะ ไปต้อนรับเธอค่ะ ก็เห็นน้องลิซ่ามีการรับเอาดอกกุหลาบนะคะ กลับไปด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าทีมงานที่ไปพร้อมกันกับเธอนั้นน่าจะเป็นชุดเดิมนะคะ เหมือนครั้งที่เธอบินไปถ่ายงานให้กับทางซีลีนหนก่อนค่ะอ่ะน้องถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ แอดก็มาแจ้งข่าวให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่ามีการ์ดเนี่ยไปต้อนรับเธอนะ ไปดูแลเธอเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ว่า Blink ค่ะก็เยอะกว่านะคะ ลิซ่าค่ะก็เลยดูตัวเล็กตัวน้อยลงไปเลยนะคะ เธอถึงที่หมายโดยปลอดภัยแล้วนะคะ แล้วก็มีการขึ้นรถกลับไปแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคอยตามดูกันต่อแล้วกันนะคะ ว่าเธอนั้นจะไปที่ไหนต่อนะคะอ่ะแอดก็เอาภาพล่าสุดนะ เห็นน้องลิซ่านะถึงที่นู่นแล้วนะ ก็เอามาให้ดูด้วยเลยแล้วกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า